ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับนะ หลังจากเราไม่ได้ลงคลิปนานนานหลังจาก live stream Marvel Snap ครั้งที่แล้ว ที่จริงผมทำคลิปแล้วแหละท่านผู้ชมแต่เครื่องใหม่ผมมันโหลดโปรแกรมตัดต่อพอได้เด้ออันนี้เพิ่งโหลดได้อะแต่แต่แต่มันไม่ใช่ของโปรอะเศร้าเลยนะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Marvel Snap นั่นเองนะครับนะจะเป็น deck ของ จะเรียกว่า Venom ก็ได้นะจะจะเป็น deck เออ deck Venom แต่ผมจะเรียกว่าตัวใหญ่แล้วกันนะ deck นี้จะมี win condition อยู่สองแบบนะครับ ก็คือ Venom แล้วก็ต่อด้วยอดิมโซล่ากับ Taskmaster นะ แต่ซีอีเขาเรียกว่าชัวร์สุดก็ต้องอดิมโซล่านะผู้ชม เพราะมันดึงสองเลนเนาะเพื่อจะหลบฉางฉีได้นั่นเอง ถ้าเราเปิดก่อนนะ เราก็จะหลบฉางฉีได้ ส่วนประกอบของ deck นี้นะผู้ชมก็จะมี Sunspot นะผมเอามาเผื่อว่าบางทีแบบการ์ดผมเกลือก็จะมากดจบ turn นะ ถ้าใครไม่มี Sunspot แต่น่าจะมีแหละมันเป็นการ์ด pool สองเนาะก็น่าจะมีกันแล้วแหละนะ ต่อไปก็เป็นซีโร่นะครับ เอาไว้ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลบ skill นะท่านผู้ชม เอาไว้ลบ skill ของไอตัว Ebony Ball นะครับ แล้วก็ของ Lizard เพื่อให้พลังมันคงที่กับมิเซมัสนะท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้ draw เพิ่ม เพราะเราจะได้เล่นเวนอมแบบตึงๆอ่ะนะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่มีซีโร่ก็สามารถใส่เป็นพวกตัวใหญ่ๆก็ได้ท่านผู้ชม ที่แบบเอาเอาช่วยให้เราเก่งๆก็เช่น Swordmaster Swordmaster ก็ใหญ่เหมือนกัน ไม่ก็เบสท่านผู้ชมเบสก็พลัง Energy Energy พลังสามแต่มันอาจจะตัด key card สำคัญได้ก็ ถ้ามีซีโร่ก็ใส่ซีโร่ดีกว่านะท่านผู้ชมต่อไปก็ Ebony Ball นะฮะท่านผู้ชมเอาไว้ combo กับซีโร่ถ้าซีโร่ไม่ขึ้นก็ลงมันไว้ที่เลนอื่นแล้วก็ไปเล่นเวนอมเลนอื่นนะท่านผู้ชม แล้วไงเวนอมก็ไปกินตัวนี้มันก็ใหญ่อยู่ดีนั่นเองนะ ต่อไปเป็นลิซ่านะท่านผู้ชมเอามา boost พลังนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ยืนค้ำเลนให้เราชนะทางเขาเรียกว่านะชนะพลังเขาด้วยนั่นเองนะ deck นี้ถ้าสังเกตดีๆคือตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมแบบพลังแบบบึ้มๆอ่ะคือคือลือคือลือ ต่อไป key card หลักของเรานะท่านผู้ชมคือเวนอมนะ เมื่อเราเออมันจะทำลายการ์ดที่อยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดนะแล้วก็พลังทั้งหมดอ่ะมารวมที่การ์ดใบนี้ถ้าถ้าถ้าเราทำลายฮอปกอบบินลบแปดไอ้ที่นี่ก็ลบแปดนั่นเองนะท่านผู้ชมก็อย่าไปหาทำลายนั่นเองนะ ต่อไปก็เป็น Black Cat นะท่านผู้ชมเมื่อเมื่อเราหากเรามีการ์ดไม่ได้อยู่บนมือแล้วจบ turn การ์ดนี้จะถูกทิ้งก็คือ ต้องใช้นะท่านผู้ชมไม่ใช้มันก็ลงสุสานผมจะไว้ combo กับ Ghost Rider เผื่อมันขึ้นใน turn แรกนะ อันนี้ผมพูดไวเกินไปหรือเปล่านะ ต่อไปแม็กซิมัสเมื่อลงการ์ดนี้เอฟเฟกต์เปิดตัวนะผมฝ่ายตรงข้าม draw การ์ดจาก deck สองใบเรียกว่าจั่วแล้วกันนะผมใช้สับยูกิอีกแล้วท่านผู้ชมนะ ต่อไปไอ้ Ghost Rider นะนำการ์ดที่ถูกทิ้งจากบนมือคุณกลับกลับมาหนึ่งใบแล้วลงในพื้นที่นี้ก็คือชุบชีวิตนั่นเองนะ แล้ว deck นี้คือการันตีว่าชุบชีวิตใบนี้อยู่แล้วนะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่มีเวท field ที่มันบังคับทิ้งอ่ะ อืม แล้วก็ Taskmaster ก๊อปพลังนะท่านผู้ชมเอาไว้ก๊อปเวนอมเป็น win condition เสริมนะ และแอโร่ก็มี win condition เสริมเหมือนกันนะท่านผู้ชมเผื่อใต้ตาเหมือนเขาเรียกว่าในเวท field นั้นน่ะ เพื่อเรานำสองเลนเราก็ใช้ Arrow ปัดปัดอีกเลนนึงเพื่อชนะสองเลนนั้นก็ได้ หรือไม่ก็ถ้าเวท field เป็นห้า Energy เรา buff มา full แล้ว แล้วเราก็อาจใช้ดิมโซล่าก็สามารถใช้ Arrow แก้ทางได้เหมือนกัน นะต่อไปคืออาดิมโซล่านะก็เป็น win condition อีกเอเดหนึ่งนะครับของเวนอม ต่อไปคือชีฮักผมเอามาใส่เพื่อเผื่อมือผมมันเกลือกับเวท field ไม่ดีนะ แล้วก็จะได้กดจบ turn แล้วก็ลงชีฮักมาแก้เกมเอาเอาชีฮักผมหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาชีฮักก่อนโอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ ผมได้ทำการ test deck นี้คร่าวๆนะผู้ชมนะ มาเรามาดูเกมแรกกันเลยดีกว่า โอเวท field ผมว่างั้นๆว่ะ เวท field นี้ผมรู้สึกว่ามันสู้ยาก โอเค อืม เปิดตัวคูณสองเหรอ ผมจะกดเถอะจบ turn ไปก่อนนะท่านผู้ชม เพราะผมจะปั๊ม Sunspot combo กับซีโร่นะ โอ้เวท field งี้ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น Death ผมจะโอ้โห ตานี้เราต้องเปลี่ยนแผนแล้วท่านผู้ชม โอเค ผมรู้ละอ้าฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ ฝั่งตรงข้าม draw ได้เกลือนะสำหรับตานี้ที่จริงถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ยอมแพ้ ผมจะใช้ combo เป็นลง ลงซีโร่บวกกับ โอมินิบอลโอ้ <laughs> โหชื่อมันอ่านยากเหลือเกินนะ ผมจะลงซีโร่ตรงนี้โอมินิบอลตรงนี้แล้ว นี่นะท่านผู้ชมก็จะลงประมาณตรงนี้ หลังนั้นก็จะใช้ทักมาสเตอร์ทางการก๊อปโอมินิมอลแต่เราลงใน turn สามหรือไม่เราก็ลงเมซิมัสแล้วก็ใช้ทักมาสเตอร์ก๊อปนะ มันก็จะใหญ่หลายทางนะท่านผู้ชมแล้วจบ แล้วก็ play จบ play collection ด้วยแอโร่นั่นเอง ตึงๆ แต่เวลาฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชมผมไม่รู้นะว่าซีซั่นนี้ผมจะถึงร้อยหรือเปล่าด้วย อืม ตาที่สอง มือแรกเราถือว่ากลางๆนะผู้ชมมันก็ไม่กลางนะ มืออย่างนี้ ก็ถือว่าเล่นได้ ดีเลยแหละ ผมรอซีโร่แล้วกัน เท่ากับจะได้ปั๊มพลังซันสปอตไปด้วยในตัว โอเค ผมยังไม่ลง ผมจะไว้ลง turn ท้ายๆนะผู้ชม เพราะเกมนี้เราต้องนำเขาเยอะพื้นที่เขาเยอะเหมือนกัน เราถึงจะได้เปรียบ อือหือ ดูเวท field ดิ ตึงไปเปล่า เวท field อย่างงี้ อ้าวเรียบร้อยนะผู้ชมทำไมแม่งกดยอมแพ้ผมยับเลย เด็ดแม่งยังไม่ได้ทำหาเลยเวนอมกูยังบ่ทันออกเลย ยอมรัวๆเลย โอ้โหหนึ่งคิวฟรีๆครับ easy easy ประตูตาต่อไปได้เลยนะผู้ชม โอเค เรามาเริ่มตาที่สามถือว่าตาที่สามแล้วนี่มือดีมากเลยนะผู้ชมนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนในการ donate ผมก็สามารถสนับสนุนได้นะผู้ชมนะ ผมอยากได้ part โมดอกมากนะ หรือไม่สปอนเซอร์รายไหนก็จะเข้าก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวโปรโมทให้ อยากได้การ์ดโมดอกเหลือเกินผมว่า โคตรอยากได้อะ part ผมกำลังนึกอยู่ว่าจะเติม pass season นี้ไหมหรือจะไปรอเติม pass season หน้าดีนะท่านผู้ชม แต่แต่แต่ถ้ามีคนใจดี donate มาให้ผมเติมโมดอกก็จะดีมากเลยนะครับ <laughs> อื้อหือโอเค งั้นผมต้องเล่นอย่างนี้ละ ต้องเปลี่ยน play แล้วท่านผู้ชม ใช่ เราต้องเปลี่ยน play เพราะเราถ้าเรามาเล่นด้านขวาพลังเราจะเหลือสอง เพราะมันเป็น base deck นี้มันจะเน้นกิน base นะท่านผู้ชมไม่ได้เน้น buff พลัง โอเค งั้นเราต้องเล่นอย่างนี้ ฝั่งตรงข้ามเล่น Dead Wave ถือว่าเป็น deck ที่ผมสู้ยากมาก น่าจะมี เอ้าโอ้ยอย่างนี้ผมแก้ทางได้อยู่ ไอ้นี่ตัวนี้ผมตายแน่นอน เอ็มบีอะไรสักอย่างผมลืมชื่อ สู้ยากกว่าท่านผู้ชม อือหือ ผมกดจบ turn ไปก่อนละกัน แม็กซิมัส สู้ยากว่ะท่านผู้ชม ลองดูก่อนละกัน Enchanted โอเค ผมว่าเรายอมดีกว่า ตอนแรกผมจะเอาโพคาลิประเบิดซีโร่ข้างแต่ไงมันก็ลงข้างได้อยู่ดีท่านผู้ชม แล้วก็ยังแพ้อยู่ดี ตานี้ไม่ไหวว่ะ <laughs> อือหือ ตาที่อะไรแล้วเนี่ย โอ้ฉายาอีโก้เขาควบคุมด้วย อื้อหือเล่นเบตันอินเฟนอต ตายแล้ว โอ้ ตานี้ผมว่าผมน่าจะมีตึง ผมว่าผมไม่รีบ เดี๋ยวมันก็ดึงสักตัวแหละ ดึงโกลไรเดอร์ผมก็ได้กำไร ดึงเอเวอร์นี่มอฟผมจะกลางๆ ถ้าเวทฟิลขวากะ ฝั่งตรงข้ามสแนปแล้วอ่ะท่านผู้ชม เอ้า โอ้ หือตาที่ผมแย่จริงว่ะ โอ้ยตานี้สวยมากเลยท่านผู้ชม สู้ยากมาก ผมจบ turn ผ่านแล้วกัน ผมจะได้ลงชีฮักได้ โอ้ผมพลาด ผมลืมอ่าน แต่จากใจผมนะ ผมว่าผมชนะละ หรือเปล่า ผมว่าผมมั่วแล้วว่ะ ผมลืมอ่านไง ลืมอ่านเวทฟิล เราไปแล้วกันตานี้ ผมลืมไปว่าแอโร่มาลงซ้ายไม่ได้ จบเลย จี จี ดับเบิลยู พี ครับ หืมอันนี้เจอคนเกาหลีไว้เฮ้ย โอเค ผมได้เวทฟิลที่ทำให้เราแข็งแกร่งนะท่านผู้ชม ไม่ใช่เวทฟิลเชี่ยเนี่ย <laughs> เพราะว่าผมไม่น่าเล่นสเต็ปอาริมโซนะ น่าจะไปเล่นเป็นทักมาสเตอร์ ทักมาสเตอร์จะใหญ่มาก ถ้ามึงไม่เอาเวทฟิลก้อนหินไหม โอเค โอเคครับ โอเคครับ easy easy มาแล้วมาต่อกับตาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ผมก็ลืมนับเหมือนกัน โอ้โห เวทฟิลผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตอนนี้ผมอยากเล่น deck อื่นมากเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยากผมผมผมได้ทำการล็อกกันหว่องไว้ว่าจะไว้ทำ deck meme Gambit เลยนะเนี่ย ไต่แกมบิดขึ้นร้อยเงี้ย โอ้โห อันนี้ก็ตึงเกิน ได้ยังไงให้ขึ้นดีกว่า โอเค ผมจบ turn ก่อนแล้วกัน พอหลังจากคาดคะเนปุ๊บ ผมก็จะทำการลงชีฮักลงไป พอจบ turn ปุ๊บ turn สี่ชีฮักมันจะเหลือสาม energy แบ็คแคทเหรอ ไม่ได้แล้วมันเกตานี้มันโดนบังคับแล้วท่านผู้ชมแบบ ให้ลงชีฮักนะ ถ้าเราไม่ลงชีฮัก ผมนี่ อื้อหือ ผมว่ามันต้องออกอดิมโซล่าให้ผมว่ะ ถ้าไม่ออกอดิมโซล่านี่น่าจะแพ้แน่นอน โอ้โห แพ้แน่ๆแหละ เว้ย อดิมโซล่ากู ผม snap เลยแล้วกัน ผมมั่นใจอยู่พอควรว่าน่าจะชนะนะ เพราะเลนเรานี้เรายี่สิบสามมันเล่นยังไงก็ตามไม่ทันนะ ถ้ามันไม่ได้ตัดได้อินเฟนอตแล้วการ์ดมันมีสามใบ มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะเนี่ย ผมว่ายาก ถ้าเขาคำนวณว่าเขาตัดอินเฟนอตได้จริงผมว่าเขาน่าจะ snap ตามเรามาแล้ว ผมว่าเขาน่าจะเป็น combo อลิมโซมากกว่า เอ้ยอโพคาลิปอโพคาลิปให้เดคิวล่าตัดสิบสองไม่ก็ตัดอโพคาลิปเพื่อให้ใหญ่ๆแล้วให้เดคิวล่าตัดต่อ อืม หรือเปล่าวะทำไมมือมันเหลือแค่นั้นน่ะ โอ้แล้วสิบหกไง ประเด็นมันคือสิบหกไง ตัดสามโอเคแปลว่าผมเดาถูก โอเคครับผมสี่คิ้วตึงๆ จี จี ครับ easy easy โอเค ผมจะใช้ deck นี้ไต่ขึ้นเจ็ดได้หรือเปล่า วันนี้เราก็มาต่อที่ตาที่สามล้านแล้วท่านผู้ชม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราเล่นมากี่ตาแล้วนั่นเอง เล่นอย่างเดียวครับ เอาละเรามาเจอ deck ตึงแล้วท่านผู้ชม เราเจอเบต้ากันแล้ว เราจะมา กระทืบเบต้าหรือให้เบต้ากระทืบกัน โอ้ยผมมีแผนว่ะ โอเคโอเค ผมมีแผนละ โอเคโอเค ผมไม่รู้นะว่าแผนผมจะเล่นแล้วสำเร็จหรือเปล่า ถ้ามันเล่นเลนซ้ายหมดมันจะเป็นปัญหากับผมเอาเรื่องเหมือนกัน โอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้ผมก็โล่งใจ พลังหลักร้อยผมน่าจะตามทันอยู่นะท่านผู้ชม วิชั่นมาไม่น่าจะสู้ผมได้ เพราะถ้ามันลงชีฮักสามตัวผมลงเวนอมสามสิบสามสิบกินเกินร้อยอ่ะผมบอกเลย แล้วผมว่าเขาไม่น่ามีพ่อหนุ่มคนนั้นด้วย ถ้าเขามีคือผมแพ้เลย อันนี้ผมวัดใจมากท่านผู้ชม บอกเลยว่าคือลืออ่ะผมบอกเลย ดู พลังร้อยยี่สิบสี่ผมบอกเลย ใหญ่เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ ผมจะสแนปสู้แล้วกันนะถ้าผมแพ้ก็คือมีมท่านผู้ชม เอาจริง เพราะมันสามารถย้ายวิชั่นแล้วฉางฉีได้แต่ส่วนตัวผมว่าเขาไม่มีพ่อหนุ่มคนนั้นหรอก ท่านผู้ชมผมก็เลยเข้าข้างมั่นใจว่า ผมน่าจะชนะได้ เพราะเขาไม่น่ามีพ่อหนุ่มคนนั้น นะเข้าข้างมั่นใจไงแล้วจะแพ้หรือเปล่า ประเด็นคือผมชนะทุกเลนแน่นอนนะผู้ชม แต่ประเด็นก็คือถ้าเขามีฉางฉีคือจบเขาก็คงนึกอยู่ ว่าผมจะเล่นอะไรเพราะเลนตรงนี้ผมก็แพ้มันจะไม่สามารถอันนี้มันก็ต้องวัดวัดใจกับผมว่าผมจะเล่นอดิมหรือเปล่า แต่ถ้าเขามีฉางฉีผมว่าเขาไม่คิดว่ะเขาชนะผมได้ง่ายๆเลย เพราะเขาเปิดก่อนด้วยผมไม่ได้เปิดก่อน เพราะผมแต้มซ้ายสู้ไม่ไหว หรือเขามีพ่อหนุ่มคนนั้นกันไม่มีผมว่าไม่มี คิดในแง่ดีมันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีเออ ไม่มีสินะไม่มีสินะไม่มีสินะพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะพ่อหนุ่มคนนั้นนะไม่มีพ่อหนุ่มคนนั้นสินะ เฮ้ยมันไม่มี energy มันไม่พอ อู easy ผมบอกเลยสี่สิบ easy ครับผม จบคลิปด้วยเวนอมใหญ่ใหญ่คือลือคือลือไง ประเด็นคืออดิมผมกระจายนะดิแล้วเวนอมก็กินทุกเลนนะดิท่านผู้ชม ช่วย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  skip ได้ไหมครับมันนานครับ <laughs> เวนอมทุกเลนอะ ช่วย skip ได้ไหมครับ มันนาน มันไม่มี time skip เหรอท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่ามันนานมากเลยอย่างเงี้ย โอเค easy easy โอ้เวนอมตัวละร้อยยี่สิบสี่เอาอะไรมาแพ้อุถามจริง โอเคผมแคปแคปหน้าจอไว้ทำมีมก่อนนะท่านผู้ชม โอเคไว้ทำหน้าปกด้วยแหละ <laughs> ใหญ่ๆคือลือคือลือแปดคิ้วอะครับอือ โอเค ถือว่าเป็นการปิดคลิปที่สวยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดสมัครติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับนะ ถ้าใครอยาก donate มาเป็นต้นทุนทำให้ผมมีการ์ด pool สามครบ หรือทำคอนเทนต์นะ เพราะตอนนี้ผมคอลเลกชันก็สองพันนะท่านผู้ชม นะนี่ตอนนี้ผมอยากอยากได้มอดอกมากเลยนะ ถ้าใครอยากเป็นผู้สนับสนุนก็เลยที่ว่าบอกได้นะครับ ผมพอดีแบบจนนะครับ อยากอยากได้โมดอกมาเล่นนะทำมีมนะท่านผู้ชมผมมีมีมในหัวใจอยู่ว่าจะเล่นโมดอกแบบไหนนะ <laughs> โอเคโอเค เรารับกล่องผ่านโอ้โห booster นะ ถ้าใครชอบรู้กันแล้วสมัครติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันพันหน้าครับ bye จ้า